<coughs> นี่ค่ะ มื้อนี้มามาเตรียมของ ตำแจ่วบองกันเนี่ยเนี่ยเริ่มต้นเฮาหั่นข่าก่อนเนาะข่าหน่อย ข่าที่ว่าแม่แพนเว้านั่นล่ะ ตำได้แต่แจ่วบอง กับ กับเฮามาใส่ลาบปลา มาเตรียมของหน่อยหั่นก่อนอื่นหั่นอันนี้ไว้แต่ขัวก่อน หั่นข่าไปขัว มาเตรียมของกันเนาะ คันบ่ซอยมันขัวยาก ข่านี่มันสิหอมมันสิฉุนมันแข็ง ข่าหน่อยหรือว่าข่าเลี้ยงบ้านเฮา หมองบางทีอันว่าข่าแดงมันบ่แม่นเด้อค่ะจังได๋หมองบ่เอิ้นข่าแดง ปัจจุบันแม่แพนเอิ้นข่าหน่อย ใส่ได้หลายมันจะได้หอม นี่เราก็สิไปขั่วยำถึกนี่แต่กินเดียวนี่เผ็ดแน่นี่มันเผ็ด มื้อนี้แม่แพนสิตำหลายกว่าเก่า มันเหมือนละตำสูตรวังหัน มื้อนี้หยุดงานก็เลยสิตำ เลยใช้เวลาว่างมาเฮ็ดไว้ เพราะว่าคันบ่มีเวลาว่างมันเฮ็ดบ่ได้ง่ายๆปานใดเด้อค่ะแจ่วนี่ นี่หัวแก่ๆหอมแฮง มันสิหอมฉุน จะเอาอันนี้ไปคั่ว คั่วให้หอม เตรียมของ ตำแจ่ว บองเนาะค่ะ มันมีหยังแหน่มันก็มีข่านี่ล่ะค่ะแม่นเฮาผู้ใดบ่มีข่าอันนี้ก็ใช้ข่านั่นก็ได้ค่ะข่า แก่ๆ ข่าแดงบ้านเฮานั่นก็ได้ข่าอัน อันที่สองหลังจากนั้นก็ตะไคร้เนาะค่ะนี่ ใช้ตะไคร้หั่นตะไคร้ ตะไคร้ กันไม่เฮามีโคกหินเฮาตำบ่ยากเลยเพราะว่าโคกหินมันแหลกไว แต่ว่าโคกเฮานี่ใจโคกมันแหลกยาก เราต้อง ใช้เวลาในเวลาตำมันปวดแขน แม้บางคนเพิ่น ตำสดสด ตำของสดแล้วเพิ่นก็ไปผัดเอาแม่แพนบ่เฮ็ด มันบ่หอม มันบ่แซ่บ มันบ่เป็นแจ่วบองธรรมชาติของบ้านเรา บัดเวลาเราเปิดออกหลายมื้อมันเป็นน้ำมันลอยข้างหน้า แต่ไข่นานี่ก็หายากแน่ มันบ่งาม แต่ไข่นานี่สิบ่งามปานใดเพราะหน้าแล้ง มื้อนี้เครื่องหลายนี่กว่าเก่าเพราะว่าสิตำหลายกว่าเก่า สุกตรงนั้นตำแล้วหมดละ แม่ลูกชายกินคู่มื้อ ว่ามันสิไปเฮ็ดงานยามเช้ามันก็กินคู่มื้อ ตักออกมาจ้ำ ทอดไข่ มีไข่เจียวมันก็เอาอันนี้มาจ้ำ <laughs> เอาไข่เอาเจียวบองมา จ้ำ เออมันก็ต้มไข่มันก็มาคุย เจียวบอง <laughs> เกือบนิ้วมือไป เกือบโดนนิ้วมือตัวเอง เกือบเป็นช่วยนิ้วมือเจ้าของใจ นี่ นี่ข่า หลังจากเราซอยแล้วนี่ นี่ตะไคร้ นี่ใบบักหวด แยกไว้ นี่ข่าเราซอยไว้แล้วนี่มาบัดนี้เรามา เอาโตเต่งมันเลย หอมแดง ใส่น้ำก่อน ล้างอย่ามันขึ้นล่าปอกขึ้นล่า เอามันขึ้นนี่ มันล้างต้องล้างน้ำก่อนหอมแดง ใส่ผิวบ่หอมเด้อค่ะอย่าใส่ผิวมะกรูดเด้อค่ะใส่ใบมะกรูดเด้อค่ะ ใช้ใบมันนะคะห้ามใช้ผิวมันนะคะ มันนี่พริกป่นเขาป่นแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะนี่ เอาป่นไว้แล้วบ่ เอาบ่ต้องคั่วพริกบ่นี่ คั่วแต่ซุ่มนี่ เอาสิคั่วแต่ซุ่มนี่เอาบ่ต้องคั่วพริก นี่ตัวเต็ง ใจหลายๆ มาเตรียมแจ่วตำเครื่องแต้มตำแจ่วบองว่ามันมีหยังแหน่ มันก็บ่มากมายดอกค่ะ ก็มีแต่หอมแดง ใบมะกรูด ข่า ข่าหน่อยเฮาตะไคร้ กระเทียม พริกป่น แล้วก็ปลาร้า สิใส่ปลาร้าต้มก็ได้ปลาร้าตอนมาสับก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ว่าบ่ได้เนาะค่ะมักบ่คือกัน คนมักเอาไปผัดบางคนบ่มักแบบ อันนี้ มักแบบไอ้ รุ่นเก่าของแม่แพนนี่สิเป็นรุ่นเก่า รุ่นเดี๋ยวนี้รุ่นสมัยนี้เพิ่นสิไปผัด ของแม่แพนนี่สิเป็นรสชาติของ รุ่นเก่ารุ่นสมัยโบราณเรา ใส่แต่หอมแดงใส่อันนี้บ่ผัด คั่วเฉยๆ อืม ล้าง หลังจากนั้นกระเทียมเนาะค่ะเนาะ นี่คือกระเทียม นี่ล่ะ มีดผู้ขาวางไว้ใส่ล่ะ อ่ะ <laughs> มันก็สิ กระเทียมแกะกาบเด้อค่ะเด้อ บ่แกะกาบแข็ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะสูตรนี่สิหอม คันบ่มีก็ ข่าหัวแก่ๆแต่บ่แม่นข่าใหญ่ข่าเหลืองเด้อค่ะ ข่าที่เขา กินยอดน่ะ มันแบบนั้นก็ได้แต่ใส่หลายๆ อืม มันไม่ได้กินข้าวอยู่เดะนี่มันไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ หาของมาเตรียมไว้ก่อน จั่งสิกินข้าว ว่าสิตำปลาแห้งมันบ่มีปลาแห้ง ว่าสิตำแจ่วบองปลาแห้ง ไปหาปลาหัวตาดปลานั่นบ่มี ปลาหัวตาดมันบ่มี เลยบ่ได้ บ่ได้ตำสิไปตลาดให้ลูกไปตลาดไปซื้อมาไว้ให้เนาะ ตัวนั้นก็มันตำตำมันก็แซ่บเนาะตำ ก็คือ มันก็ปรุงแบบเดียวกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่า เพียงแต่เราเอาปลาแห้งใส่ ตำปลาแห้ง พอแล้วเนาะค่ะเนาะ พอแล้ว นี่ค่ะ ของเราไว้แต่ใจ นี่คือใบมะหวด สีหวด นี่ครบแล้ว แล้วก็มีให้เสียไปขัว คันมันแห้งเราบ่ได้ขัวยากเลยนี่ เราตำให้สดๆเลย อันนี้มันบ่แห้ง มันก็พริกผงเตรียมไว้และค่ะเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเครื่องที่เราสิเอามาตำแจ่วบองนี่ค่ะ นี่มีข่า หอมแดง กระเทียม ใบบักหูด ตะไคร้เด้อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดรับชมให้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะไว้เจอกันตอนบัดขวดแล้วตำบัดเอามาตำเนาะค่ะเนาะดีจ้า